นี่สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับเจ้า 650F นะผมนี่ใครสาย 650 แต่งสุด ต้องดูนี่เลย นี่ สวยไหม ก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเรามาดูตั้งแต่ชุดบนกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นเกียร์สปีดเบอร์ 19 นะ ตรงนี้จะเป็นหมุดทองนะครับ หมุดทองตัวท็อปนะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ Revolution นะผม นี่ครับ ก็พวก อุดกระจกนะ อุดกระจก Revolution นะครับ แล้วก็ไล่น็อตนิดๆหน่อยๆนะครับ มีปั๊มคลัตช์เขาเรียกว่ามือคลัตช์เกลสปีดนะครับ ดู นิ่มมากทุกคน นิ้วเดียวก็เอาอยู่นะครับ เนี่ย นิ้วเดียว นิ้วก้อยใช้ได้เนี่ยนิ้วก้อยเห็นนะ นิ้วก้อยใช้ได้ แล้วก็จะเป็นพวก ฝาโช้คนะฝาโช้ค GTR นะครับผม แล้วก็พวกขาจับการสะบัดของ GTR นะ อันนี้ก็เป็นการสะบัดของ GTP นะครับผม GTP Racing นะพร้อม ตัวเนี้ยตัวขายึด เป็นของ GTR นะครับ สวยๆเลยแล้วก็ อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นเขาเรียกว่า สายถัก นี่เขาเรียกว่าสายถัก อันนี้เป็นข้องอนะข้องออยู่นี้ นี่ทุกคนเห็นข้องอปะ นี่อยู่นี้งอปึ๊บสายถัก ไล่ลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นเป็น นี่ เป็นเบมโบ้นะ นี่มันต่อเข้าข้างในนะครับออกมา เป็นปั๊มเบมโบ้นะครับ เท่เท่จริงๆ เอาขาจับน่าจะของ RSV นะ นี่ถัดมาก็กันล้มหน้านะกันล้มหน้า GTR นี่ก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ นี่แล้วก็เขาเรียก balance โช้คนะครับ balance โช้คของ GTR นะ โคนหน้านะครับ ล้อสีทองเลย ล้อทองนี่รุ่น CBR 650F นี่ตรงนี้เป็นลายเรดบูนะ <laughs> เท่จริง ตรงนี้ก็พวกปลอกแฮนด์แต่งนะครับ นี่ลายดูลายซะก่อนเป็นลายมด สวยอะลายเหมือนลายช่วยอะ ดีลายเซ็นด้วย นี่93ถังคือเงามากทุกคน อันนี้ก็เป็น กันฝาถังคาร์บอนนะ ถัดมาเราจะเห็นเป็นกันล้มแน่นอนกันล้ม GTR กันแข้ง GTR นะครับ นี่แล้วก็ วัดระดับน้ำมันเครื่องก็ GTR เหมือนกัน อุดเฟรม GTR เหมือนกัน GTR คันเลยบอกเลยคันนี้ แล้วก็เป็นพวกเกียร์โยงนะ เกียร์โยงต่างๆนะครับ อันนี้ฝั่งเบรก อันนี้รู้สึกเป็นกระทุ้งหลัง ไม่แน่ใจของอะไรอ่ะ น่าจะเบมโบ้ป่ะ แล้วก็เป็น กระปุกลิโซมานะครับ นี่ ทีเด็ดของคันนี้คือท่อนะ ท่อ แอโร่ ท่อแอโร่ด้วย Aero Exhaust ส่วนจริงเป็นปลายยาวไทเทเนียม full system นะครับ เป็นไทเทเนียมนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 15 ปี 15 นะ เป็นสวิงอาร์มแบบ สีเงินนะ เป็นเหมือนอลูมิเนียม ถัดมาที่เห็นเด่นชัดก็คือโช้คเออร์ลินหรือโอเลี้ยงนะ ตัวนี้เป็นของแท้ไม่ใช่งานกอล์ฟนะ เท่มากทุกคนดูดิ นี่โอลินซับแท้งรู้สึกเป็น TTX ป่ะ เออ น่าจะ TTX อะดูดิ สวยมาก สีเหลืองอร่าม แล้วก็บังโคลนหลังพร้อมบังสเตอร์บังโซ่คาร์บอนนะครับ นี่ ยางสายฟ้า โอ้โห หนึบ หนึบ Pirelli ขนาด 190 ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวแต่ง ท้ายสั้นแต่ง ของสปีดี้นะครับ ไฟเลี้ยวเดิม เอ้ยใช่ไฟท้ายเดิม นี่เป็นฝั่งเกียร์นะครับ GTR แล้วก็เป็นกันแข้งนะครับ นี่ตรงนี้ ชิวหน้าแต่ง ไฟออกสโมกนิดนึงนะ รู้สึกว่าจะไป แรปมานะ มีลมดำ เหมือนรถเรซซิ่งอะดูดิ เหมือนรถลงสนามอะทุกคนสวยมาก นี่พาชมรอบคันนะครับ นี่กุญแจอยู่นี่ ดูสวยนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะรีวิวรถอะไรนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ